Happy Workplace Read and Share ข้อมูลความรู้เพื่อสมดุลชีวิต Work Life balance ในโลกสามใบของคุณ ชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และงาน เมื่อเราอยู่โลกแห่งเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ การเรียนรู้ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเข้าถึงข้อมูลความรู้ทางสุขภาพที่เหมาะสมกับตนเอง แล้วก็คนใกล้ชิดรอบตัว จะสามารถสร้างประโยชน์ที่สูงยิ่งในการดูแลสุขภาพแนวใหม่ ในรูปแบบที่สามารถใช้งานได้สะดวก รวดเร็ว และตรงตามจุดประสงค์เฉพาะบุคคล เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการดูแลทั้งมิติการดูแลร่างกาย และการดูแลจิตใจ คุณผู้ฟังคะเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ สสส ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้นำเสนอข้อมูล เทรนด์สุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หรือที่เรียกว่า Thai Health Watch สองพันยี่สิบสาม นะคะ ภายใต้ธีมที่บอกว่าสังคมปรับชีวิตเปลี่ยน ซึ่งมี เจ็ด ประเด็นที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็น่าจับตามองในตลอดปีนี้เลยนะคะ นั่นก็คือประเด็นแรกสถานการณ์ของลองโควิดค่ะ เมื่อไวรัสตัวร้ายนั้นจากไปนะคะ แต่ทิ้งบางสิ่งไว้เป็นของฝาก ซึ่งพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่มีภาวะลองโควิด ที่น่าห่วงก็คือกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง กว่า หนึ่งในสี่ของกลุ่มนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากๆค่ะ ส่งผลต่อสุขภาพจิตที่กระทบในการใช้ชีวิตในระยะยาวเลยนะคะ ประเด็นที่สองค่ะ เมื่อภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปนะคะ นั่นก็คือภัยคุกคามต่อชีวิตมนุษย์ค่ะ พบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่มนุษย์ทุกวันนี้ต้องสูดอากาศที่มีมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไนโตรเจนไดออกไซด์ ในระดับที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพ เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่าล้านคนต่อปีเลยค่ะ รวมถึงวิกฤตโลกร้อน สหรัฐอเมริกาเองก็ได้คาดการณ์ไว้ด้วยนะคะว่าในอีก แปดสิบ ปีข้างหน้านี้ ทั่วโลกจะเผชิญภาวะความเครียดจากความร้อนที่กระทบต่อร่างกายในทุกมิติ มาดูประเด็นที่สามค่ะที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ มีภาวะเกิดใหม่ภาวะหนึ่งค่ะ ที่ลุกลามไปในทุกคนทำงานในหลายๆอุตสาหกรรมนะคะ นั่นก็คือภาวะหมดไฟในการทำงานค่ะ เราจะรับมือยังไงให้สุขทั้งองค์กรและก็คนทำงาน ด้วยรูปแบบการทำงานแบบลูกผสมหรือว่าที่เรียกว่า Hybrid Working ทำให้เราได้พบว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานบริษัทนั้นจะเกิดอาการที่เรียกว่าภาวะหมดไฟ แล้วก็เกิดความเหงาที่ส่งผลต่อจิตใจ เกิดเป็นกระแสการลาออกครั้งใหญ่ในระบบอุตสาหกรรมทั่วโลกค่ะ อีกประเด็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนะคะ น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องของสังคมสูงวัยค่ะ โดยเฉพาะประเทศไทยนะคะ ในอีก ห้า ปีข้างหน้านี้จะเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบ แล้วทุกฝ่ายพร้อมกันแค่ไหน จากการสำรวจนะคะ พบว่าจะมีผู้สูงอายุในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย พบว่าเป็นผู้สูงอายุที่ติดเตียงกว่า สองแสน คน และติดบ้านอีกกว่า สามแสนห้าหมื่น คนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในบรรดาผู้ป่วยผู้สูงวัยเหล่านี้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความพร้อมด้านการเงิน ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทุกฝ่ายเนี่ยต้องเร่งสร้างเสริมสุขภาวะทุกมิติ ทั้งการเงินที่อยู่อาศัย การดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ เพื่อเตรียมพร้อมสู่วัยเกษียณที่มีคุณภาพของสังคมค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามใกล้ชิดอีกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการปลดล็อกความเข้าใจในวันที่ประเทศไทยปลดล็อกกัญชาค่ะ พบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่มีผู้คนในทุกวัยเนี่ยมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชา ไม่ว่าจะผ่านทางอาหาร เครื่องดื่ม การรักษาโรค แต่พบว่าสังคมไทยนี่นะคะยังขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องกัญชาที่ต้องยอมรับว่ามีทั้งคุณประโยชน์แล้วก็โทษมากๆนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเอ่อเปราะบางอย่างเช่นเด็กและเยาวชนเนี่ยที่เข้าถึงแล้วก็นำไปใช้แบบไร้การควบคุม ประเด็นถัดมานะคะ เมื่อพูดถึงสิ่งเสพติดเนี่ยตอนนี้กระแสเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านั้นได้ถูกขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถือว่าเป็นภัยซ่อนเร้นนะคะ ที่หลายๆฝ่ายในสังคมนั้นยังเสียงแตก ยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกัน ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า ขณะที่หลายฝ่ายเนี่ยยังถกเถียงหาข้อสรุปถึงพิษภัยของมันไม่ตกผลึกนัก กลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยกลับเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางสถิตินะคะ พบว่าเด็กและเยาวชนนั้นเข้าถึงข้อมูลทางสื่อออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยโดยเฉลี่ยต่อคนนะคะ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ และเป็นเรื่องที่ขณะนี้เนี่ยฝ่ายสาธารณสุขเองก็ค่อนข้างหนักใจมากๆ ในการระวังป้องกันไม่ให้เกิดนักสูบหน้าใหม่มากขึ้นจนเกินควบคุม และประเด็นสุดท้ายนะคะที่น่าจับตามองตลอดปีนี้นะคะ ก็คือทำยังไงที่จะช่วยกันส่งเสริมให้เกิดมิติใหม่แห่งการสร้างเสริมสุขภาพของคนไทย เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ ในเรื่องนี้นะคะหน่วยงานอย่าง สสส เองเนี่ยเห็นประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสุขภาพค่ะ โดยได้เริ่มโครงการหลายๆอย่างมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆมากมาย เราจะได้เห็นจากโครงการสานพลังภาคีเครือข่าย พัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับความรอบรู้ทางสุขภาพที่ถูกต้อง ออกมาหลายโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมเทคโนโลยี เมตาเวิร์ส เข้ากับเกมนะคะ สร้างเว็บไซต์ Empower Living เพื่อเสริมสร้างพลังสุขภาวะในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเปราะบาง ล่าสุดค่ะ พัฒนาแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Persona Health นะคะ สร้างระบบนิเวศทางสุขภาพที่รองรับทุกกลุ่มค่ะ มุ่งที่จะเสริมความรอบรู้สุขภาพเฉพาะรายบุคคลนะคะ โดยข้อมูลของโครงการเหล่านี้เนี่ยตอนนี้เข้าใจว่าเป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางมากขึ้นนะคะ แต่สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราอยากจะมาขยายความในรายละเอียดของเรื่องบางเรื่องสักนิดหนึ่ง เพื่อให้เห็นถึงมิติใหม่แห่งการสร้างเสริมสุขภาพของคนไทย เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบค่ะ เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนให้มีคุณภาพชีวิตที่สะดวกและรวดเร็วขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงการดำเนินงานต่างๆขององค์กรธุรกิจต่างๆนะคะ ตลอดจนมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมกันเลยทีเดียว การบริการทางสาธารณะของรัฐบาลในหลากหลายประเทศก็พลิกโฉมไปอย่างมาก โดยเฉพาะยุคสมัยที่มีโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า นี่นะคะ แทบจะทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตและก็การทำงานเนี่ยไปอย่างสิ้นเชิงเลย จากข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ได้เผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นการสำรวจด้วยวิธีออนไลน์จากกลุ่มตัวอย่างทั่วประเทศจำนวนประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ พบว่าผู้ตอบแบบสำรวจส่วนใหญ่ กว่า แปดสิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ มีการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการจองคิวแพทย์แล้วก็ปรึกษาแพทย์ค่ะ โดยได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยยังสอดคล้องกับข้อมูลภาพรวมของการเป็นเจ้าของอุปกรณ์ดิจิทัลของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ ลองทายสิคะ เรื่องอะไร ที่น่าสนใจนะคะ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่มีอายุ สิบหกถึงหกสิบสี่ ปี ต่างมีสมาร์ทวอชสวมใส่ข้อมือกันทั้งนั้นเลยค่ะ นั่นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยนะคะ ได้เริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพของตัวเองด้วยการเข้าถึงวิถีชีวิตแบบดิจิทัลมากยิ่งขึ้นค่ะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่เองนะคะ ที่การรักษาระยะห่างทางสังคมเนี่ยได้ส่งผลให้คนหลายล้านคนค่ะ ต้องทำงานจากที่บ้าน แล้วก็ทำกิจกรรมผ่านทางไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะของการเร่งพัฒนาการให้มีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ รูปแบบของการใช้ชีวิตให้เข้ามาอยู่ในโลกดิจิทัลอย่างฉับพลันมากยิ่งขึ้นค่ะ ยักษ์ใหญ่ในวงการดิจิทัลทั่วโลกนะคะ ต่างก็พัฒนา เอ่อ เทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆ เพิ่มมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะเรื่องของ เมตาเวิร์ส ค่ะ การผสานเทคโนโลยีสร้างโลกเสมือนจริงนะคะ เพื่อให้ผู้คนเนี่ยเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน ผ่านตัวตนที่เราเรียกกันว่าอวตารเนี่ยนะคะ การเข้ามาของเทคโนโลยี เมตาเวิร์ส นี้นะคะ ทำให้ชีวิตประจำวันของคนบนโลกเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมาก เรียกว่าเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว แล้วก็นับวันเนี่ยนะคะ เมตาเวิร์ส เนี่ยมันได้กลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แล้วก็จับต้องได้มากยิ่งขึ้น หลายๆองค์กรแล้วก็ภาคส่วนในไทยเองเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเอา เอ่อ แนวคิดแล้วก็เทคโนโลยีอย่างโลกเสมือนจริงเนี่ยเข้ามาประยุกต์กับการดูแลสุขภาพให้กับพนักงานในองค์กรของตัวเองนะคะ รวมทั้งดึงเอาความทันสมัยทางการแพทย์ที่ช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนไทยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในอนาคตอันใกล้เนี่ย ก็เชื่อว่าหลายๆสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะคะ จะพัฒนาไปมากมายแล้วก็เข้ามามีบทบาททำให้ผู้คนในสังคมเนี่ยเข้าถึงบริการทางการแพทย์บริการทางสุขภาพได้ดีและง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะคะ สสสเองเนี่ยได้เห็นความสำคัญของแนวโน้มแล้วก็ทิศทางของการนำเทคโนโลยีในรูปแบบที่เรียกว่า เมตาเวิร์ส เนี่ยเข้ามาใช้เพื่อสร้างประสบการณ์สร้างความรอบรู้ทางสุขภาพให้กับคนไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในประเด็นโรคของคนไทยที่เป็นโรคยอดฮิตเลย ก็คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยตั้งใจนะคะ สสส ตั้งใจที่จะสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ค่ะ ที่จะช่วยสร้างความ เอ่อ รับรู้ตระหนักรู้ถึงสุขภาพนี่นะคะ ให้แก่คนในสังคมในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ก็เลยได้ริเริ่มโครงการหนึ่งค่ะ ที่เป็นโครงการเกมนะคะ เอ็ม อี Works ค่ะ เพื่อให้ผู้เล่นเกมเนี่ยได้หันมาดูแลตัวเอง รวมถึงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลสุขภาพในทางที่ถูกต้อง โดยทำผ่าน สี่ แพลตฟอร์มยอดนิยมนะคะ อย่าง Decentraland นะคะ Roblox แล้วก็ Spatial แล้วก็ Zepeto นะคะ โดยออกแบบวิธีการเล่นเกมเนี่ยผ่านภารกิจที่เพิ่มระดับความท้าทายระหว่างการเล่นมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะไปสะสมเหรียญโทเค็นในการไปแลกรับอุปกรณ์เพื่อสุขภาพที่ใช้ได้จริงในชีวิตนะคะ Emiverse เนี่ยนะคะจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าใจเนื้อหาแล้วก็สนุกไปกับเกมได้ด้วย เป็นการสร้างแรงผลักดันในเชิงบวกค่ะ ที่จะให้คนเนี่ยหันมาใส่ใจการดูแลสุขภาพให้ห่างจากกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยทางสสสเองเนี่ยหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการนำร่องที่จะ ใช้ต่อยอดด้านการ พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสร้างเสริมสุขภาพของสสส ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นในอนาคตนะคะ และนอกจากนี้นะคะ สสส ก็ยังเริ่มพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อความรอบรู้สุขภาพเฉพาะบุคคล หรือที่เรียกว่า Persona Health ค่ะ โดยมองว่าการพัฒนาด้านนวัตกรรมกลไกที่มาช่วยเพิ่มโอกาสการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพ ด้วยรูปแบบแล้วก็ช่องทางที่ไปสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้คนนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมแล้วก็สนับสนุนให้คนในสังคมเนี่ยเข้าถึงองค์ความรู้ด้านสุขภาพ เพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ระบบสารสนเทศ Persona Health สื่อเฉพาะคุณนี่นะคะ ถือเป็นระบบคลังข้อมูลสุขภาพเฉพาะบุคคลค่ะที่มีการรวบรวมชุดข้อมูลความรู้นะคะ มีคู่มือ มีสื่อรณรงค์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยนะคะ ที่ทางสสส แล้วก็ภาคีเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยได้จัดทำขึ้นแล้วก็เผยแพร่ออกไปนับหมื่นชิ้นเลยทีเดียวค่ะ โดยระบบ Persona Health เนี่ยนะคะ มันจะวิเคราะห์ความแตกต่างในแต่ละบุคคลค่ะ ทั้งอายุ ทั้งเพศประเด็นที่สนใจแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นะคะ เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็สร้างเป็นแนวทาง สร้างเสริมสุขภาพให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะเกิดความรับรู้ด้านสุขภาพอย่างมีกระบวนการ แล้วก็ทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีสุขภาวะค่ะ ตอนนี้นะคะ สสส เนี่ยได้ร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตรหลากหลายทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สปสช นะคะ หรือว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ธนาคารกรุงไทยนี่นะคะ นำเอาคลังข้อมูลจากระบบสารสนเทศที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยมาใช้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันหน่วยงานต่างๆในองค์กรนั้นๆนะคะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลที่เหมาะสม กว้างขวางแม่นยำ แล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นในการดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ และคุณผู้ฟังคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ จะมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Persona Health เนี่ยนะคะ ให้สามารถวิเคราะห์ความเสี่ยงของสุขภาพตนเองในเบื้องต้นได้ ถือเป็นความพยายามนะคะ ในการสร้างเสริมสุขภาพรูปแบบใหม่ค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเราไปแล้วนะคะ และก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องเหมาะสมกับความต้องการแล้วก็พฤติกรรมของแต่ละคนนะคะ จนนำเอาข้อมูลนั้นไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆในการดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว ก็ในเมื่อเรานะคะตอนนี้อยู่ในโลกของดิจิทัลเต็มรูปแบบแล้ว การเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเพื่อเอ่อเข้าถึงข้อมูลความรู้ทางสุขภาพที่เหมาะสมกับตัวเราเองหรือว่าคนที่ใกล้ชิดกับตัวเรานี่นะคะ จะเป็นเรื่องที่สร้างประโยชน์ได้สูงสุดอย่างยิ่งในการดูแลสุขภาพแนวใหม่ค่ะ ในรูปแบบที่เราจะสามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ รวดเร็วแล้วก็ตรงตามจุดประสงค์เฉพาะคนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการดูแลทั้งมิติการดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลจิตใจ ฟัง อี พี นี้จบแล้วนะคะ ลองไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Persona Health ใช้กันดูนะคะ หรือว่าหากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Thai Health Watch สองพันยี่สิบสาม ในประเด็นต่างๆ อยากจะขยายความมากขึ้น อยากไปหาความรู้มากขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ค่ะ จากเว็บไซต์ของ สสส นะคะ ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ขอขอบคุณสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการ ศูนย์สื่อสารและประสานงานภาคีเครือข่าย สุขภาวะองค์กร พบกับ Happy Workplace Read and Share ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ